ข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ต้องวิเคราะห์ indicator เนาะ แต่มาทดลองอีกแล้วครับ ข้อ 1 หยดฟีนอฟทาลีนลงในสารละลาย X เกิดสีชมพู ฟีนอฟทาลีนอยู่ตรงนี้นะ แปลว่า X เป็นไงครับ X มากกว่า ไม่มีสีเป็นสีชมพู แปลว่าเกิน 8.3 ก็เริ่มเป็นชมพูอ่อนๆแล้วถูกไหมครับ X มากกว่า 8.3 นะ นี่พูดถึงค่า pH นะครับ ถัดมาไข Y ลงในสารละลาย X ในข้อ 1 เนาะ ทีละหยดจนไม่มีสี แปลว่าเราต้องหยดหยดหยดลงมาจนมันไม่มีสีเนี่ย ก็ประมาณต่ำกว่า 8.3 นิดนึงก็จะไม่เห็นสีแล้วใช่ไหมครับ แปลว่า y เนี่ย y ต้องเป็นเบสถูกไหมครับ เพราะy ต้องเป็นกรดดิ เพราะหยดกรดใส่ไปในเบส ตอนแรก x เป็นเบส หยดกรดลงไป มันก็สะเทินกันเนาะ จน pH ตอนนี้นะตรงนี้นะครับ สิ้นสุดข้อ 2 pH ประมาณต่ำกว่า 8.3 นิดนึงเพื่อให้สีมันจางไป นำสารละลายในข้อตะกี้สะเทินกันแล้วนะก็ต้องเกิดเกลือ ไประเหยแห้งได้ของแข็งสีขาว อันนี้ก็คือเกลือที่เกิดจาก XY เป็นเกลือที่เกิดจาก XY หยด Congo red นี่ตัวนี้ลงมาใน Y ได้สีน้ำเงิน คือ Y เนี่ย เป็นกรดหยดไปแล้วได้สีน้ำเงินแปลว่า pH ต้อง ต่ำกว่า 3 แน่ๆเลยเนาะ ก็จะเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะ ตั้งแต่ 1 2 3 ได้หมดเลยนะ Y มี pH น้อยกว่า 3 ได้ข้อมูลว่า x pH มากกว่า 8.3 y เป็นกรดมี pH น้อยกว่า 3 นะ โอเคนะครับ ดูข้อมูลต่อมา ให้พิจารณาคอของคองอจอสารละลายในข้อ 2 มี pH 9 ไม่เนาะ ข้อ 2 เนี่ย มันต้องต่ำกว่า 8.3 นิดๆเพื่อไม่มีสีถูกไหมครับ ข้อนี้ผิด Y มีโปรตอนเนี่ยหรือไฮโดรเนียมเนี่ย10กำลังลบ3 pH มากกว่า 3 ก็แปลว่ามี H บวก มากกว่า 10กำลังลบ3แต่ไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะ ก็ไม่ถูกเสมอไป ไม่ใช้เท่ากับมันเลยไม่ถูกไงครับ ปฏิกิริยาในข้อ 2 เป็นปฏิกิริยาสะเทิน ก็ เบสใส่กรดไปก็สะเทินงั้นนี้ข้อนี้ถูก ของแข็งสีขาวเป็นเกลือที่ละลายน้ำได้เพราะต้องระเหยแห้งถูกไหมครับ เพราะถ้าเกิดไม่ละลายน้ำได้ก็ต้องบอกว่าขุ่นเนาะ อันนี้ต้องไประเหยแห้งถึงจะเห็นของแข็งสีขาว ถ้าหยดโบรโมครีซอลเพอร์เพิลลงในสารละลายที่ได้ในข้อ 2 จะเปลี่ยนเป็นสีม่วง ข้อ 2 เนี่ย ตรงนี้ pH มันประมาณราวๆ 8.2 แล้วกันนะสมมุตินะ มันถึงสีมันถึงจาง กลับไปที่หน้าตะกี้ใหม่ 8.2 นี่ต้องปรากฏสีม่วงถูกไหมครับ งั้นก็ ข้อนี้ก็ถูก นะ ก็เลยตอบคองอจอถูก 3 ข้อนะ คองอและจอ ช้อยไหนเอ่ย ช้อยข้อ 4 นะครับ